คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้ครับถือว่าเป็นวันแบบเซ็งๆหน่ายๆนะครับอยากปลีกวิเวกนะครับไปอยู่เงียบๆนะฮะ ไปใช้ความคิดด้วยตัวของตัวเองนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะฮะไปอยู่ในสังคมมากจนเกินไปในช่วงที่ผ่านมา คุณก็มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปวดเศียรเวียนเกล้าได้นะครับต้องบอกอย่างนี้ การที่ออกไปปลีกวิเวกนั้นอาจจะนำพาในเรื่องเกี่ยวข้องกับสติความคิดของคุณกลับมาในมุมที่ดีได้นะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภครับจังหวะของวันนี้ถือว่ามีมุมของความเครียดความแห้งความกดดันนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับถ้าใครไปสถานที่อโคจรนะครับคุณอาจจะมีปัญหากับโต๊ะข้างๆได้ถ้าสมมติไปเที่ยวนะครับหรือบางคนนั้น ทำอะไรก็ตามทีที่เป็นเรื่องของการผิดทำนองคองธรรมหรือผิดกฎหมายอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการโดนจับได้ในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีมิถุนครับคุณจะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลนะครับ จากคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะครับซึ่งถ้าคุณนั้นยอมรับตรงจุดนั้นนะครับสิ่งดีๆก็จะบังเกิดต่อตัวคุณเองในรอบวันนี้ครับ คนที่เกิดราศีกรกฎครับคุณมีมุมที่จะได้ข่าวดีนะครับในช่วงวันนี้ครับตัดสินใจอะไรก็ตามทีในวันนี้มักเป็นสิ่งที่เข้ารูปเข้ารอยเป็นที่สุดครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับ คนที่เกิดราศีสิงห์ครับวันนี้เป็นวันที่ได้ฤกษ์เปิดชัยทำอะไรก็แฮปปี้มีความสุขครับพื้นฐานดวงในวันนี้นะฮะจะต้องใส่ใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัวมากเป็นพิเศษครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างครับงานเป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่สำคัญเท่าครอบครัวนะครับในรอบวันนี้นะฮะ คนที่เกิดราศีกันครับในวันนี้ครับเป็นช่วงของการเดินเหินเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะครับบางคนนั้นนะฮะ เดินจากนะฮะส่วนหนึ่งจุด A ไปยังจุด B พอจุด B เสร็จปุ๊บก็ต่อไปที่จุด C นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะ ค่อนข้างที่จะอยู่ข้างนอกมากเป็นพิเศษครับแต่การที่เดินทางค่อนข้างที่จะเยอะในวันนี้จะนำพาในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้หรือประสบการณ์ชีวิตที่ดีกลับขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีตุลครับในวันนี้ครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภเพราะฉะนั้นใครที่ยังนะฮะยังไม่ได้เสี่ยงโชคหรือซื้อลอตเตอรี่ในช่วงที่ผ่านมาจงใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคมีมุมที่จะถูกลอตเตอรี่นะครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเอื่อยๆเฉยๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับพื้นฐานดวงนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำมาก่อนหน้าจะมีมุมที่ดีในรอบวันนี้ครับสิ่งใดก็ตามทีที่เป็นปัญหาก่อนหน้าก็จะถูกคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในรอบวันนี้ครับ คนที่เกิดราศีธนูครับเรื่องเกี่ยวกับการงานนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับมีมุมที่จะประสบความสำเร็จครับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะครับหรือนำเข้าส่งออกติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศงานในช่วงวันนี้จะบรรลุประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดครับ คนที่เกิดราศีมังกรครับวันนี้เป็นวันที่คุณนั้นจะค่อนข้างที่จะขี้เหนียวนะฮะมากเป็นพิเศษไม่อยากใช้ไม่อยากจ่ายอะไรนะครับแต่พอคุณทำตัวแบบนี้นะครับมันก็จะมีคนมา support คุณครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่คุณจะไม่ต้องควักจ่ายอะไรสักกระบาทเดียวในช่วงวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีกุมครับวันนี้ครับเป็นช่วงของการประสานรอยร้าวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวแม้แต่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทะเลาะเบาะแว้งกับคนไกลตัวนะครับก็ถือว่าใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยติดต่อเจรจาจะตอบโจทย์มากเป็นที่สุดครับคนที่เกิดราศีมีนครับในจังหวะของวันนี้ครับเป็นช่วงของการบริหารการจัดการในเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างที่จะเยอะครับซึ่งส่วนใหญ่จะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่ารายรับในช่วงวันนี้นะครับ